แล้วราคาล่ะคะ เท่าไหร
อ่า โอเค จริงๆนะถ้าราคาเนี่ยถ้าเป็นคอร์สสดที่สถาบันก่อนนะอ่ะขอคอร์สสอนสดที่สถาบันเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นคอร์สกลุ่มกับคอร์สสดเอาโทษทีกลุ่มกับตัวต่อตัว
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากลุ่มเนี่ยนะฮะถ้ากลุ่มเนี่ยก็จริงๆเราเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับเรียนได้
อืม
สี่ ครั้งครั้งละชั่วโมงครึ่งหรือตีเป็นชั่วโมงก็คือเรียนได้
ค่ะ
หก ชั่วโมงนะครับผมส่วนถ้าเอ่อเป็นลงเป็นคอร์สยาวๆหนึ่งเทอมเนี่ยก็จะมีส่วนลดเพิ่มอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้กำลังจัดโปรด้วย ถ้าเกิดเป็นมอต้นเป็นต้นไปก็มีส่วนลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนักเรียนปัจจุบันนะฮะแล้วก็นักเรียนใหม่จะลดอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเป็นคอร์สตัวตัวบ้างนะครับคอร์สตัวตัวตอนนี้เราก็สตาร์ทที่ชั่วโมงละสามร้อยบาท
อืม สามร้อยอืม
อ่าสามร้อย สามร้อยห้าสิบสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ตามระดับชั้นนะครับ อันนี้อาจจะเข้ามาคุยกันเรื่องโปรโมชั่น
วันหนึ่งเด็กเรียนประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
เอาจริงๆแนะนำว่าวิชาละประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ จะแนะนำว่าวิชาละชั่วโมงครึ่ง
อ๋อต่อหนึ่งวิชาเนอะ
ใช่กำลังพอดิบพอดีนะครับ
อืม
โอเคครับ
ค่ะ